สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่านะครับ เนี่ยครับ พระแท้นะครับ ลักษณะ เนี่ยครับ เป็นธรรมชาติครับ ความเก่านะครับ เกิน 150 ปีนะครับ เนี่ยดูด้านหลังครับ คราบน้ำว่านต่างๆนะครับ คราบสีน้ำตาลนะครับ เป็นพระที่บรรจุกรุนะครับ นี่ครับ ขอบข้างนะครับ ผมอยู่ในรถนะครับ อาจจะสั่นบ้าง ต้องขออภัยนะครับ เนี่ยครับ ความเก่าแบบธรรมชาตินะครับ พระที่บรรจุกรุนะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมมวลสาร ดินขาวหรือ ดินจาก พระกุพระเก่านะครับ ที่ตำบดผสมกันลงไปนะครับ กับน้ำว่านน้ำอ้อยน้ำผึ้ง หลากหลายนะครับ ทั้งแร่ต่างๆนะครับ เนี่ยครับ การเกิดของผิวนะครับ จากธรรมชาตินะครับ ความชื้นภายในกรุและความร้อนในกรุนะครับ ทั้งอากาศทั้งอะไรนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ ในกรุเกิน 150 ปีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเนื้อแบบใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ สั่นบ้างนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ การขึ้นผดต่างๆนะครับ คือความเก่าของธรรมชาตินะครับ นี่ครับคราบลักลาลัก แล้วก็ทองคำเปลวนะครับ ที่ติดบนองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ การเกิดที่เป็นแบบยิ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 บอะครับเนี่ยฮะคือการเกิดของมวลสารนะครับ ที่เขาเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยครับ ผิวจะไม่เรียบเหมือนพระเซียนทั่วไปนะครับเนี่ยครับ ผิวมีความหนึบนุ่มนะครับโอเค วันนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับ วันหลังจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ